สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึง ห้า อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยนายพร้อมพงศ์นพฤทธิ์พร้อมด้วยนายวรชัยเหมะอดีตสสพรรคเพื่อไทยและนายอรรถชัยอนันตเมฆอดีตแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ได้กล่าวถึงกรณีนายสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่ออกมาเคลื่อนไหวเตรียมลงถนนในประเด็น mou44 นายพร้อมพงศ์ระบุว่าบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อหวังผลทางการเมืองพยายามดิสเครดิตรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและการที่นายสนธิให้เวลา สิบห้า วันนั้นแล้วจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญตนมองว่าศาลจะตัดสินว่าขัดหรือไม่ขัดนายสนธิก็จะให้เลิกอยู่ดีเป็นการหาเรื่องกันชัดๆตนจึงขอถามกลับว่าในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรี เก้า ปีนายสนธิเว้นวรรคหายไปไหนไปรักชาติแบบเว้นวรรคทำไมถึงความรู้สึกช้ามารักชาติกระทันหัน นายพร้อมพงศ์บอกว่าโดยเฉพาะข้อเรียกร้องประเด็นที่หกคือเปิดเวทีสาธารณะ ตนสามคนจึงรับคำท้านายสนธิให้มาคุยกันว่า mou44 ไม่ดีตรงไหนและเราจะอธิบายว่ามันดีอย่างไรจึงถามกลับว่านายสนธิจะรับคำท้าหรือไม่และเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วโดนคดีอะไรตนก็ถามกลับเช่นกัน ผมมีอุดมการณ์ทางการเมืองไม่ได้ไปฉ้อโกงใครก็ท้าคุณสนธินี่แหละรับคำท้าคุณสนธิด้วยจะได้จบๆกันไปประชาชนจะเห็นว่าวันนี้คุณสนธิต้องการอะไรก็จะมาแฉกัน นายพร้อมพงษ์ยังเรียกร้องไปยังมวลชนของนายสนธิว่าที่ผ่านมานำลัทธิคลั่งชาติจนทำให้เกิดความเสียหายอีกไม่กี่วันจะปีใหม่ประชาชนอยากได้ข่าวดีไม่อยากฟังความเสียอารมณ์ทางหูเป็นมลพิษให้กับประชาชนหากนายสนธิพร้อมเมื่อไหร่ก็เชิญมาคุยกันได้เลยหรือจะมาแต่ตัวตนออกเงินจัดเวทีให้เอง ขอให้รัฐบาลได้ทำงานหากเห็นว่าเรื่องนี้มีประเด็นก็ขอให้ยื่นผ่านสภา ส่วนนายสนธิโต้ค่อนข้างแรงหลังไปด้อยค่าว่ามวลชนน้อยนายวรชัยบอกว่าตนไม่ได้ด้อยค่าแต่คนด้อยค่าคือนายสนธิเอง นักการเมืองพรรคเพื่อไทยก็คือว่าผมนี่แหละและคำว่าขายชาติตนอยากจะถามว่านักการเมืองคนไหนขายชาติ mou44 ยังไม่มีเรื่องการเสียดินแดนเลยยังไม่ได้ใช้เป็นข้อตกลง mou44 คือสัญญาที่จะทำข้อตกลงกันเนื่องจากกัมพูชาลากเส้นไทยก็ลากเส้นและยึดกฎหมายสากลเหมือนกันถ้าเรายอมหรือรัฐบาลทักษิณยอมหรือคนไทยยอมก็ถือว่าเสียเปรียบเขาแต่นี่เรายังไม่ได้ยอมเรื่องนี้กลับลุกลามว่านักการเมืองชั่วนักการเมืองเลวนักการเมืองเพื่อไทยขายชาติตนรับไม่ได้พวกตนสามคนพร้อมจะดีเบตและคุยกันช่องทางไหนก็ได้ ส่วนคิดว่าม็อบจะจุดติดหรือไม่นายวรชัยบอกว่าวันนี้มวลชนทุกฝ่ายรู้แล้วตอนที่นายสนธิชุมนุมใช้เงินเท่าไหร่ประเทศชาติเสียหายเท่าไหร่ความเชื่อมั่นหายไปวันนี้คนไทยไม่โง่จะไม่ยอมเป็นเครื่องมือให้ม็อบหรือให้ใครออกมามีแค่รุ่นเก่าๆหน้าเดิมๆก็มีแค่นี้แหละและขอถามกลับไปว่านายสนธิเอาเงินมาจากไหนใครอยู่ข้างหลังตอนนี้คนที่อยู่ข้างหลังนายสนธิน้อยมากแทบไม่มี นายพร้อมพงศ์บอกว่าม็อบสนธิจุดไม่ติดเพราะยังไม่มีเงื่อนไขประชาชนผ่านเหตุการณ์ทางการเมืองมาเยอะเชื่อว่าประชาชนเบื่อแล้วตนขอย้ำว่าหากจะพูดเรื่อง mou44 ก็ให้มาจัดเวทีคุยกันแบบมวลชนต่อมวลชนแต่ไม่ใช่ม็อบ ส่วนหากนายสนธิลงถนนจริงๆในฐานะแกนนำเสื้อแดงจะตอบโต้หรือไม่นายพร้อมพงศ์บอกว่าวันนี้ยังไม่มีม็อบที่จะลงแม้จะมีทุนก็หามวลชนไม่ได้เพราะไม่มีพรรคการเมืองหนุนสารตั้งต้นอย่างพรรคประชาธิปัตย์ก็มาร่วมรัฐบาลแล้วพรรคประชาชนเองก็ไม่ลงเช่นกัน ด้านนายอรรถชัยบอกว่าม็อบน่าจะจุดไม่ติดเพราะว่าเงื่อนไขของการจุดม็อบต้องมีเหตุผลแต่คนที่สร้างเงื่อนไขอย่างนายสนธิก็ยังงงอยู่หลายเรื่อง ยังงงเรื่องเส้นเขตแดนทางทะเลที่แท้จริงคือเส้นไหนงงเรื่องเส้นอาณาเขตและเส้นไหล่ทวีป งงที่สองคือเรื่องพระบรมราชโองการอยากถามว่านายสนธิอ่านภาษาไทยออกหรือไม่หากอ่านภาษาไทยออกช่วยอ่านหน่อยพระบรมราชโองการว่าอย่างไรพระบรมราชโองการมีความชัดเจนอยู่และการที่จะกระทำขัดต่อพระบรมราชโองการนั้นไม่มีงงที่สามคือนายสนธิอ่าน mou44 ไม่รู้เรื่องตนเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ๆถึงออกมาแต่เชื่อว่าคนไทยไม่งงทุกวันนี้ก็ได้พูดคุยกันในสื่อโซเชียลมีแต่นายสนธิและพวกที่อ่านไม่เข้าใจ นายอรรถชัยบอกว่าไม่ต้องนำม็อบมาลงถนนกลับไปฝึกอ่านภาษาไทยก่อนเพราะตนเองพอทราบข่าวมาว่าเชื้อชาตินายสนธิอาจไม่ใช่คนไทยหรือไม่ตนเองไม่แน่ใจลองสืบสาวความดูและการที่บอกเราขายชาติคนเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยเขาไม่ขายกันตนเองเป็นห่วงแต่สัญชาติอื่นเชื้อชาติอื่นนั่นแหละอันตรายและตลอดเวลาชีวิตของนายสนธิที่ผ่านมาสร้างความเสียหายให้ประเทศชาติมันเท่าไหร่ขายชาติไม่มีหรอกมีแต่คนทำชาติเสียหายที่ทำมาตลอดค่าปรับที่สนามบินจ่ายเขาไปหรือยังฝากถามด้วย